สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่FootballJarb นะครับพรีวิวก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ดพบอาร์เซนอลคืนนี้เที่ยงคืนครึ่ง คืนนี้เบรนท์ฟอร์ดเตรียมเปิดรังรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยทั้งสองทีมต่างมีความหวังเก็บแต้มสำคัญในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของฤดูกาลสภาพทีมเบรนท์ฟอร์ดต้องลุ้นว่ามาร์คเฟลเคนนะครับนายทวารมือหนึ่งจะฟิตพอลงสนามได้หรือไม่นะครับหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมก่อนหน้านะส่วนเบนมีกองหลังตัวเก่งต้องพักประมาณ 2 สัปดาห์จากอาการบาดเจ็บเดียวกันข่าวดีสำหรับแฟนบอลเจ้าบ้านคือการกลับมาของเซฟฟันเดนเบกนะครับและมาทิอัสเยนเซนขณะที่คริสเตียนนอร์การ์ดหายจากอาการบาดเจ็บพร้อมลงช่วยทีมเรามาดูทางด้านอาร์เซนอลกันบ้างนะครับทางฝั่งปืนใหญ่อเล็กซานเดอร์ซินเซนโก โอ้ชื่อนี้โก้จริงๆอาจมีโอกาสลงสนามหลังกลับมาเป็นตัวสำรองในเกมก่อน อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขายังต้องขาดตัวหลักหลายรายรวมไปถึงบูคาโยซาก้าที่เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าส่วนข่าวดีเล็กน้อยคือการเจ็บหัวเข่าของราฮิมสเตอร์ลิงไม่ได้หนักหนาสาหัสแต่เกมนี้อาจจะเร็วเกินไปสำหรับการคืนสนามของเจ้าราฮิมสเตอร์ลิงนะครับสถิติที่น่าสนใจอาร์เซนอลไม่แพ้ใครมาแล้ว 6 นัดหลังสุดในทุกรายการเมื่อเจอกับเบรนท์ฟอร์ดโดยเก็บชัยชนะได้ถึง 5 นัดปืนใหญ่ยังไร้พ่ายในศึกลอนดอนดาร์บี้ในพรีเมียร์ลีกตลอดปี 2024 ชนะ 8 แล้วก็เสมอ 2 คาดการณ์นะครับว่าเบรนท์ฟอร์ดอาจจะได้เปรียบจากการเล่นในบ้านแต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอของอาร์เซนอลในลอนดอนดาร์บี้และความมั่นใจจากสถิติที่เหนือกว่าทำให้พวกเขาเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าชัยมากกว่าเกมนี้